เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับครั้งนี้ก็อยู่กันใน ID ใหม่ของผมนะครับ ก็หลังจากที่แนะนำการทำทีมไปแล้วนะครับ ด้วย งบ อัน น้อยนิดนะครับ วันนี้ก็จะ มาแนะนำนักเตะนะครับที่ ราคาถูกนะครับ แต่ว่าใช้ได้ดีนะครับ ย้ำนะครับว่าใช้ได้ดีนะ ไม่ถึงกับขั้นแบบโหดร้ายทารุณนะครับผม <laughs> โอเค ถ้าเห็นแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น สลาตันนะครับ Ibrahimovic นะครับ สำหรับ สลาตันเนี่ยจะเป็นนักเตะที่ค่อนข้างมีปัญหานะ เพราะว่า <laughs> หลายคนอาจจะเห็นค่าพลังนะครับ ค่ารวมของมัน ในปี 10 UCL นะครับ ถึง 82 ด้วยกันนะครับ หลายๆคนก็อาจจะแบบโหมากกว่าปี 2011 อีก มันเล่นเป็นยังไงอะไรนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังกันก่อนนะครับสำหรับ ibra นะผมจับมา 4 ปีด้วยกัน การ 08 09 10 UCL แล้วก็ปี 2011 นะครับ ก็จะมาบอกถึง จุดเด่นของแต่ละปีนะครับ แน่นอนยกให้ท็อปที่สุดก็จะเป็นปี 2011 นะครับ แต่ว่าหลายคนจะใช้ได้แบบ ไม่เข้ามือนะมันเป็น นักเตะที่ใช้เข้ามือได้ยากมากนะครับสำหรับ ibra 2011 นะครับ แต่ว่ารับรองเลยว่าถ้าใช้เข้ามือแบบ เราเล่นตัวนี้ได้คล่องเมื่อไหร่นะ โหดที่สุดของทุกปีแน่นอนนะครับ ด้วยน้ำหนักส่วนสูง skill ความคมเนี่ยจุดเด่นมันก็คือความคมนะครับ แล้วก็เป็นตัวพักบอลที่สุดโหดนะครับ ปีต่อมาที่เคยใช้นะ 08 นะครับ ก็ 08 จะคล้ายๆ 09 เลยนะครับ แต่ว่า 09 จะเป็นปีที่ดีกว่า 08 ก็คือ 09 มันพัฒนามาจาก 08 นั่นเองนะครับ 09 มันก็จะเป็นตัวที่เรียกได้ว่า ใช้เข้ามือ หลายๆคนที่สุดแล้วนะ เพราะว่ามันมีความคล่อง มันเป็นแบบนักเตะตัวใหญ่ที่คล่องแล้วก็ มีความเร็วนะครับ เสียอย่างเดียวก็คือ มันยิงไม่คมนั่นเองนะ พอแบบพิ้วๆไปยิงออกดื้อๆนะครับ ส่วนปี 10 UCL เราก็จะมาดูกันนะ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ด้วยราคาแค่ถูกที่สุด แต่ว่าค่าพลังเยอะนะ เนี่ยนะครับ 4 ล้านกว่าๆนะไม่ถึง 5 ล้านนะครับผม เราก็จะมาดูว่า มันเป็นยังไงนะครับ แล้วเราจะมาสรุปให้ฟังกันทีหลังนะครับสำหรับ การแนะนำ Ibrahimovic 10 UCL ตัวนี้นะครับ โอเคเราไปลุยกันเลยนะครับ เอาละครับ มาที่จังหวะนี้ครับ รามส่งให้โซเลสครับ โซเลสให้ปิโล แล้วก็ ibra ชี้หาช่องนะครับ ชี้หาช่องเองโดยแบบไม่ต้องกด แล้วก็โยกหลอก1จังหวะ แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ อันนี้ การยิงแบบนี้ไม่ต้องอาศัยความคมมากนะครับ โยกหลบไปยังไงก็ยิงเข้านะครับผม ก็ลูกแรกเปิดมาด้วยการหาช่องอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไป จังหวะที่2ครับ โรนัลโดต่อให้โซเลส โซเลสต่อให้ปิโลครับ ปิโลไง โซเลสมาแล้ว ibra ครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะว่า ibra พยายามวิ่งเข้าไปในกรอบนะ เพื่อนๆจะเห็นแบบ นักเตะบางคนที่มันหาช่องแต่มันชอบวิ่งเฉียงตัดออกไปอ่ะ แต่สำหรับ ibra มันจะชอบวิ่งเข้าตัดตรงกลางนะ อันนี้คือข้อดีนะครับ ที่มันรู้สึกว่ามันหาช่องได้ดีนะครับ จังหวะนี้ฟิลิปลามส่งให้ปิโล ปิโลให้ ibra ครับ อันนี้ผมจะโยกหลอกนะ พอดีก็เลยได้จุดโทษเลยนะครับ ทางไหนจำไม่ได้นะครับ แต่รู้ว่าเข้านะ แหมยิงทำได้ดีครับ เป็นคนที่ยิงจุดโทษได้ดีนะครับ ibra เข้ามุมเลยนะครับ บางตัวที่มันยิงไม่ดีมันจะยิงเข้ามุมยากนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกต โอเคมาอีกแมตช์หนึ่งนะครับ ibra วิ่งไปอีกแล้ว แต่ว่าส่งไม่ทันนะครับ ibra โยกหลบ1จังหวะครับ โยกหลบอีก1จังหวะครับ แล้วก็ซัดเข้าไปง่ายๆเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ถึงความพลิ้วในระดับหนึ่งนะครับ ที่แบบ กองหน้าตัวใหญ่ที่ค่อนข้างจะพลิ้วพอสมควรนะครับ นี่นะครับ โยกหลบ โยกอีกทีหนึ่งกองหลังแบบ คุมกันเลยนะ แต่การยิงอะผมว่าผมไม่ได้ กะว่าจะให้ยิงมุมขนาดนั้น แต่ว่ามันไปมุมเองนะครับ ก็เลย การยิงอะผมว่ามันจะ ความคมมันอาจจะไม่ถึงขั้นคมมากนะ สำหรับจังหวะนี้นะก็ ไม่รู้มันเนี่ยมันวิ่งดีอ่ะ ibra พอโดนแซะมันก็ ไปถึงบอลพอดีนะครับ มันชอบอยู่ถูกที่ถูกเวลานะ แล้วก็ ผมว่ามันคมอาจจะไม่ถึงกับเรียกว่าคมมากนะ ดูมันก็ยิงไม่เข้านะครับ แต่ว่าโซเลสก็ซ้ำเข้าไปได้ครับ จังหวะนี้ ibra ได้ฟาวล์นะ มาดูการยิงจุดโทษของ ibra นะครับ ถ้าเป็นปีโลผมยิงเข้าไปแล้ว ผมเอา ibra มาลองนะครับ ibra เป็นนักเตะที่ไม่ควรเอามายิงฟรีคิกนะครับ เพราะอะไร เพราะมัน ถ้ายิงมันไม่เหมาะนะ เพราะมันตั้งท่าไกลมาก โอเคครับ มาดูที่จังหวะนี้นะครับ ซัวเรสต่อให้ปิโล ปิโลให้ ibra ครับ ดูความแข็งนะครับ แข็งบวกคล่องนะ บวกพลิ้วมันทำให้เบียดยากนะครับผม จังหวะนี้ก็พลิกตัวเข้าไปยิงได้ เรียบร้อยไปครับ เนี่ยมันชอบยิงเข้ามุมโดยที่แบบ ผมไม่ได้จะให้มันยิงเข้ามุมขนาดนั้น มาจังหวะนี้ครับ ความพลิ้วครับ น่ากองหลังนี่วิ่งดักแบบ เผื่อไปเยอะไปหน่อยนะครับ จังหวะนี้เอามาแฉกันนะครับ ผมเจอคนถ่วงเวลานะ ยิงนำเนี่ยดูดิ ดูเขาถ่วงนะครับ คือมันไม่ผิดกติกาอยู่แล้ว ถ้ามันไม่จ่ายบอล ถ้ามันเลี้ยงบอลเฉย ถ้ามันบอลมันอยู่เฉยๆ มันจะไม่ขึ้นว่าถ่วงเวลานะครับ เนี่ยเขารอให้ 120 แล้วก็เตะนะครับ ก็ดูชื่อกันไว้นะ เผื่อเพื่อนๆเจอก็ ฝากด่ามันด้วยนะครับผม จังหวะนี้ซัวเรสตัดได้ครับ ibra ชี้อีกแล้ว แล้วก็ยกข้ามหัวไปจังหวะนี้ เรียบร้อยนะครับ ด้วยพลังการยิงทำให้มันยิงแบบ ยิงจิ้มได้ค่อนข้างโอเคนะ รอดตัวผู้รักษาประตูไปนะครับ ลูกแบบนี้ทำได้ดีนะ พักบอลแล้วก็ เอาบอลลงมายิงนะครับ โอเค มาที่จังหวะนี้ จังหวะนี้แบบกดเปิดมั่วแล้วนะครับ ibra โอ้โห ลูกนี้เป็นอะไรที่แบบ บอกได้ว่ามันไม่ได้คมมากนะ สำหรับใครที่บอกว่ามัน โห ibra เนี่ย 10 UCL มันโคตรคม มันไม่จริงนะ มันคม อยู่ในที่เรียกว่า ไม่น่าเกลียดนะ จังหวะนี้ก็ชนเสาไปอีกแล้วนะครับ คือความคมมันไม่ได้น่าเกลียดนะ สามารถยิงให้เข้าได้แบบไม่ยากนะครับ แต่ว่าคมมากไหมไม่ยากครับ จังหวะนี้ก็หาช่องได้ดีอีกแล้วนะครับ แต่ก็ยิงติดนะ ไม่รู้ว่าผมยิงไม่ดีเองหรือว่าความคมมัน คือผมใช้ นักเตะตัวอื่นยังไงมันก็ยิงเข้านะ ผมก็ใช้ตัวโหดๆมาเยอะนะครับ จังหวะนี้ก็ ลองใช้ความพลิ้วบวกกับยิงไกลตามค่าพลังที่มัน สูงๆนะ เพราะค่าพลังการยิงแรงยิงไกลมันเยอะ ผมก็ลองอยู่หลายลูกนะ แต่มันก็ ไม่ได้นะ จังหวะนี้ก็หาช่องดีอีกแล้วนะ แล้วก็แตะไปยิงได้ดื้อๆอีกแล้วนะครับ นี้ผมก็สังเกตมาหลายเกมแล้วก็เห็นมันชอบวิ่งดีนะ ผมก็เลยแบบ จะเน้นในการ หาช่องเปิดข้ามหัวจ่ายทะลุไม่ก็ จ่ายยัดไปให้มันพลิกบอลไปยิงนะครับ ส่วนใหญ่ ทำไมมันถึงหาช่องดีอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามัน จังหวะนี้ก็ขลุกขลิกมั่วได้บอลอีกแล้วมันยืนตำแหน่งได้แบบ น่าตกใจนะแบบมันชอบได้บอลน่ะเนี่ย การยิงแบบนี้ก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามหัวร้อนได้ง่ายๆนะ เพราะว่าเราแบบได้ส้มหล่นอะไรเงี้ย จังหวะนี้มาอีกแล้วครับ ibra ทำไงหลอกหนึ่งจังหวะจิ้มเข้าไป ดีที่จิ้มทันนะครับ เพราะว่ามันเพื่อนๆจะเห็นว่ามัน เวลามันแตะบอลมันอะไรเนี่ย มันไม่ยาวมากจนเกินไปนะ คือถ้าเป็นกองหน้าตัวใหญ่ บางตัวมันแตะยาวแล้วโกออกมารับทันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันแตะกันยาว แต่ว่า ibra มันไม่ยาวนะครับ จังหวะนี้หลุดเดียวเป็นไง ไม่เข้านะครับ ยิงติดเซฟ ไม่รู้โกดีหรือผมยิงไม่ดีหรือความคมมันไม่สุดก็ไม่รู้นะครับ โอเค จังหวะนี้อีกแล้วนะ โห หลุดอีกแล้วนะครับ
แม้ว่าตอนนี้ฟอร์มเขาจะแย่ครับ
โอ้โห เนี่ยครับ จะบอกว่ามันตัวใหญ่แต่น้ำหนักมันไม่เยอะ มันเป็น ibra ที่ความแข็งแบบ แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะ มันโดนเบียดได้นะครับ ก็ เหลี่ยมต้องดี พยายามโยกหลบให้มันเข้าเหลี่ยมนะ จังหวะนี้ก็ โยกหลบธรรมดานะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ จะให้ดูว่าการแบบเลี้ยงบอลมาจาก ข้างสนามเนี่ยมันก็เข้าไปยิงได้นะ จะบอกว่าทีม ที่เจอนี่เสื้อเหมือนลูกเสือมากครับ จังหวะนี้ ibra ได้บอลโยกหลบหนึ่งจังหวะ 2 จังหวะแตะเข้าไปนะครับ เนี่ยพวกนักเตะที่ค่าพลังการยิงแรงมันเยอะเนี่ย มันจะแตะบอลเข้าได้ง่ายนะครับ จังหวะนี้ก็จิ้มเข้าไปนะครับ แข่งกับ boy สเกลได้อย่างดี แล้วจังหวะนี้จิ้ม ยังไงเกิดอะไรขึ้น boy สเกลโยก โรนัลโดได้บอลโซเลสเบิ้ลเร็วครับ จังหวะนี้โยกหนึ่งจังหวะจ่ายให้โซเลสครับ เรียบร้อยไปจะบอกว่า ตั้งแต่เล่นมานะ รู้สึกได้เลยว่า ibra เป็นตัวที่ มันจ่ายบอลไม่ค่อยดีนะ <laughs> จริงๆ ใครที่จะเอามาทำชิ่ง 1-2 นี่ต้องคิดสักหน่อยนะครับว่า คือถ้ามันให้ ibra ทำชิ่งมันจะจ่ายได้ไม่ค่อยดี จังหวะนี้ก็ ให้ตัวอื่นทำชิ่งนะ แล้วให้มันวิ่งหาช่องไป แล้วก็ชิ่งกับตัวอื่น แล้วมันก็จะหลุดอย่างเงี้ยครับ จังหวะนี้ก็ เนี่ยครับกองหน้าตัวใหญ่โยกหลบทีนี่คือแบบ หายคือหายนะครับ จังหวะนี้ ซัวเรสจั่วลมมา ibra ทำไง ibra นี่ครับความพิ้วครับความพิ้วโอ้โหยังได้อยู่นะแล้วก็ยิงไม่เข้านะ โอ้โหมันควรจะเข้านะครับ ก็ พลิ้วแล้วแต่ก็อันนี้ ibra ก็แบบ สอดตัวมายิงอยู่แล้วนะแบบ นักเตะบางตัวเห็นเพื่อนหลุดไปมันไม่ค่อยวิ่งตามนะเราต้องกดให้มันวิ่งตามแต่อันนี้ไม่ต้องเลยนะมันก็ตามมาเองนะครับเราก็ จ่ายให้มันยิงเข้าไป สำหรับลูกอย่างนี้ถ้าเป็นโรนัลโดบางทีมันอาจจะ ยิงเหินข้ามไปก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เอาแบบ เคยเจอนะโรนัลโดเวลายิงซ้ำมันจะชอบยิงไปไหนนะ จังหวะนี้ก็ พลิกตัวโยกหลบมาได้ดีนะแต่ก็ยิงไม่รอดนะครับผม มาที่จังหวะนี้ครับปิโล จ่ายมาหลุดนะครับถ้าหลุดขนาดนี้มัน ต้องเหลื่อมกว่ากองหลังไปนิดนึงนะมันถึงจะวิ่งได้แบบ ไม่น่ากังวลนะครับอันนี้ก็เอสเซียงยังเบียดไม่เข้านะครับ ก็ยิงเข้าไปนะครับ จังหวะนี้ครับซัวเรส ข้ามหัวไปเรียบร้อยทำยังไงครับ ibra ยิงชนเสาอีกแล้ว เนี่ยครับความคมมัน ไม่ได้คมมากอย่างที่เพื่อนๆคิดในจังหวะนี้ก็ บางทีเราก็ต้องโยกหลบเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันอยู่ในเหลี่ยมที่ดีกว่านะถ้าเราวิ่งไถไปเรื่อยๆมันจะโดนแซะได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้แข็งมากนะ ยิงซ้ายก็ใช้ได้นะ เคล็อบเบนเปิดข้ามหัวมาอีกแล้วนะครับ ทำไงพลิ้วพลิ้ว พลิ้วยังไงยังได้บอลอยู่ โอ้โหนี่โอ้โหคิกชนเสาอีกแล้วดีมีซัวเรส ซ้ำไปได้นะครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับไฮไลท์นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะเห็นภาพในความเป็น ibra ปี 10 UCL กันมากขึ้นนะครับ ก็จะออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่า ไฮไลท์นั้นเล่นใน ranking ที่ อยู่ในระดับประมาณ A เงินนะครับ <laughs> ก็ เรียกได้ว่าไม่ได้ง่ายแล้วก็ ผมขอใช้คำว่าอยู่ในระดับยากเหมือนกันนะเพราะว่าทีมผมก็ ไม่ได้มีตัวแบบที่ดีอะไรนะก็ถือว่าเล่นยากอยู่พอสมควรนะครับก็เดี๋ยว เพื่อนๆจะได้รู้ว่า เราไม่ได้เจอกับผู้เล่นที่มันง่ายๆนะครับสำหรับ ดาวเงินนะครับดาวเงิน A นะครับผมก็ใกล้จะขึ้นดาวทอง C แล้วนะก็หวังว่าจะทำคลิปขึ้นดาวทอง C ให้เพื่อนๆดูเหมือนกันนะครับโอเคเล่นไปเล่นมาจะขึ้นเฉยเลยนะ ก็เราจะมาสรุป กันสั้นๆนะครับ ถึงความเป็น ibra 10 UCL นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะ เล่นอยู่ในระดับพอเป็นพอใช้นะ แบบกลางๆนะครับ ก็แค่เล่นเป็นนะครับ แต่ว่าผมจะ พยายามมาดูค่าพลังต่างๆนะครับ แล้วก็ เล่นให้มันเข้ากับความเป็น ibra 10 UCL ที่สุดนะครับ ก็พยายามลองดูมันอยู่หลายเกมนะว่ามันควรเล่นเป็นสไตล์ไหนนะครับ ก็ได้ออกมาอย่างที่เห็นในไฮไลท์นะครับ ข้อเด่นของมันอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือ การหาช่องนะ มันจะ เป็น ibra ที่แบบ หาช่องนะครับ ปกติ ibra มันไม่ใช่สายหาช่องนะ มันจะเป็น สายหาพื้นที่ว่างแล้วก็พักบอลมากกว่านะครับ แต่สำหรับ ibra 10 UCL เป็นสายหาช่องนะครับ ซึ่ง มันทำให้การเล่นกองหน้าตัวใหญ่ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ากองหน้าตัวใหญ่หลายๆตัวเนี่ย มันจะเป็นสายหาพื้นที่ว่างมากกว่านะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยจะหาช่องเข้าไปทำประตูเท่าไหร่นะครับ ibra 10 UCL ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นสายหาช่องนะครับ สายหาช่องคืออะไร คือ การที่แบบอยู่ดีมันวิ่งหาช่องเองนะ พอมันเห็นช่องมันจะวิ่งไปนะครับ วิ่งไปตามช่องนั้นเลย เราก็สามารถจ่ายทะลุหรือว่าโยนข้ามหัวไปก็ได้นะครับ และด้วยความที่มันเป็นกองหน้าที่ ตัวใหญ่นะ แต่ว่าก็ไม่หนามากนะครับ มันก็ทำให้ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะ ข้อดีก็คือ มันทำให้มันมีความเร็วที่แบบขึ้นไปนะ จาก ibra ปีอื่นๆนะครับ ด้วยน้ำหนักที่มันน้อยเนี่ยทำให้มันดูเร็วขึ้นนะ แต่ความเร็วค่าพลังความเร็วจริงมัน ไม่ถึงกับเร็วมากนะครับ มันก็จะทำให้วิ่งไปรับบอลได้ ทันนะครับ แต่ว่าเวลากองหลังเข้าถึงตัวก็โดนสกัดเอาได้ง่ายๆนะ เพราะว่าน้ำหนักมันน้อยนะครับ โดนแย่งง่ายถึงแม้ว่าค่าความแข็งแกร่งมันจะเยอะนะ แต่ว่า ด้วยน้ำหนักที่มันน้อยนะครับ มันทำให้มันไม่แข็งอย่างที่มันควรจะเป็นนะ มันก็โดนแย่งเอาได้ง่ายๆนะครับ แต่มันก็ทดแทนมาด้วย นี่เลยครับ สมดุล ความคล่องนะครับ การควบคุมบอลเลี้ยงบอลสมดุลนี่แบบ มาเต็มนะ ทำให้ ibra 10 UCL เป็น ibra ที่จะเรียกได้ว่าพริ้วเท่า 09 ไหม ผมไม่ให้มันเท่านะ เพราะว่าผมยังชอบ 09 มากกว่า เพราะอะไร เพราะว่า 09 มันแข็งกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วมันพริ้วมันเป็นแบบกองหน้าที่แบบตัวใหญ่แล้วพริ้วที่มันหาได้ยากครับ แทบจะหาไม่ได้เลยนะ แต่ สำหรับ 10 UCL มันก็พริ้วนะ แต่ว่ามันไม่แข็งไงครับ มันก็เลยแบบ ถือว่าปกติสำหรับ นักเตะทั่วๆไปนะ ที่ว่ามันไม่แข็งแล้วมันก็พริ้วอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะสำหรับความพลิ้วของมันนะครับ มัน คือหลายๆจังหวะที่ มันสามารถแบบแตะบอล โยกหลบกองหลังไปได้แบบมันสามารถทำได้นะ ตรงจุดนี้ผมก็พยายามดึงประสิทธิภาพของมันมาใช้นะ ผมก็พยายามเลี้ยงอยู่พอสมควรนะครับ ว่ามันเป็นยังไง มันก็เลี้ยงได้ดีนะครับ คือมันแตะบอลไม่ยาวอ่ะ มันทำให้มันแบบหลบพวกกองหลังไปได้ดีนะ แบบ เพื่อนๆจะสังเกตถ้าใครเคยเล่น ibra 2011 นะครับ มันจะพลิกตัวช้าแล้วก็แตะบอลแบบยาวๆอ่ะ หมายถึงแบบ ยังไงอ่ะมันล็อกยาว มันไม่ล็อกในจังหวะสั้นๆอ่ะ ถ้าล็อกสั้นๆมันจะดูพลิ้วกว่าใช่ไหม มันจะแบบ โยก มันจะ หันตัวพลิกไปนู่นไปนี่ได้เร็วกว่านะ เพราะว่ามันแตะบอลสั้นนะ สำหรับการเอาไปเลี้ยงนี่ถือว่า <laughs> ตอบโจทย์มากเลยนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ก็อยู่ในระดับพอใช้นะ ทุกอย่างเนี่ย ผมให้อยู่ในระดับพอใช้หมดเลยนะ เพราะว่า มันไม่ถึงกับขั้นโหดสุดๆนะครับ คือ ibra ปีนี้ต้องอาศัยพื้นที่เล่นพอสมควรนะ มันไม่สามารถแบบไปบังบอลพลิกบอลอะไรอย่าง ibra 11 ได้นะครับ มันต้องการพื้นที่นะ แล้วก็ข้อดีสำหรับกองหน้าตัวใหญ่นะ อย่างที่เพื่อนๆรู้ จังหวะโยกนะ โยกระกำ โยกหลอกอะไรเงี้ย มันจะโยกแล้วหลุดคือหลุดนะครับ มันจะถ้า นักเตะตัวเล็กๆเวลาโยกเนี่ยมัน จะผ่านยากนะ แต่ พวกนักเตะที่ตัวใหญ่เงี้ยมันจะโยกค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แล้วก็มั่นคง มันจะโยกได้ง่ายกว่า เพื่อนๆจะเห็นหลายจังหวะที่มันโยกแล้วแบบ กองหลังนี่แบบก็หลังหักไปเลยอะไรอย่างงี้นะครับ สำหรับกองหน้าตัวใหญ่มันจะทำได้ดีนะครับ แล้วก็บวกกับ ความคล่องของมันนะ ทำได้ดีนะ เอาไปเลี้ยง ตอบโจทย์ครับ หาช่องดีครับ เพื่อนๆจะเห็นได้หลายๆจังหวะที่มัน สอดตัวเข้ามายิง โดยที่แบบ ผมไม่ต้องกดเลยนะ ผมพยายามมองมันอะ มองมันว่า มันจะทำอะไร แล้วมันก็วิ่งหาช่องนะครับ ก็ทำให้การขึ้นเกมเงี้ยทำได้รวดเร็ว แล้วก็ง่ายกว่านักเตะที่มันแบบหาพื้นที่นะครับ มันก็จะบุกได้มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ แล้วก็ สำหรับค่าพลังยิงไกลอันนี้ พลังการยิงไกลบวกกับพลังแฝงที่มันมีนะครับ ในการยิงไกลได้แรงขึ้นเนี่ย ผมว่า พลังอันนี้ถือว่า ไม่ค่อยมีผลนะครับ ในการที่เราจะเอาไปยิงไกลนะ เพราะว่า มันยิงไกลได้ไม่ถึงขั้นดีนะครับ ถ้าเทียบกับนักเตะราคาใกล้ๆกันอย่าง ดร็อกบา 10 นะ ดร็อกบา 10 จะให้ความแบบ มั่นใจมากกว่าเยอะเลยนะครับ ในการยิงเต็มข้อนะ ยิงไกลอะไรเงี้ย ดร็อกบา 10 จะทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ สำหรับ ibra 10 UCL มัน คือดูแล้วมันผมพยายามยิงแล้วนะ แต่ว่า <laughs> คือมันยิงได้ไม่ดีนะ มันดูไม่แรงครับผม มันดูแบบไม่ใช่นักเตะที่ยิงไกลดีนะ ก็เลยแบบบอกเอาไว้นะครับว่า <laughs> จากการใช้งานแล้วมันเป็นยังไงนะครับ แต่ประโยชน์ของค่าพลังการยิงก็คือมัน ทำให้การยิงแบบแปรลอดตัวอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปยิงเฉียงมากครับ เรายิงเฉียงนิดหน่อยอ่ะ พลังการยิงจะช่วยให้การจิ้มบอลการแปรบอลของเราอ่ะ มันจะมีโอกาสลอดตัวผู้รักษาประตูมากขึ้นนะครับ มันก็ทำให้การยิงมันง่ายขึ้นนั่นเอง โดยที่เราไม่ต้อง ไปยิงแบบให้มันมุมมากๆเฉียงมากๆครับ สำหรับการยิงโค้งนี่ก็ เพื่อนๆลืมไปได้เลยนะครับ สำหรับ ibra 10 UCL นะครับ ยิงโค้งได้ไม่ดีนะ <laughs> นอกจากแบบ จ่อๆในกรอบ อะไรเงี้ย ก็กดยิงโค้งยังไงมันก็เข้าอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับนอกกรอบนี่ ทำได้แย่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จุดเด่นของมันก็คือ มันก็จะมีพลังแฝงนะครับ เรียกว่า flair นะครับ ก็คือ action สวยๆ มันจะออกมาเอง ไอ้ skill แฝงนี้มันทำให้จังหวะแบบคลุกคลิก จังหวะมั่วอะไรเงี้ย เราจะมีโอกาสได้บอลซะส่วนใหญ่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าหลายจังหวะที่อยู่ดีก็ไปตัดบอลคลุกคลิกได้บอลมายิงเฉยเลยนะครับ ก็ใครที่เล่น ibra มา จับ ibra หลายๆปีมาจะรู้ว่ามัน จะอารมณ์ประมาณนี้นะ ibra แต่ยังไงก็สู้ ibra 11 ไม่ได้นะครับ สำหรับจังหวะมั่วจังหวะแบบ คลุกคลิกนะครับ ibra 11 ยังทำได้ดีกว่านะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่า ibra ตัวนี้มันแค่4ดาวด้วยแหละ คือแบบ <laughs> คือถ้าใครสายเลี้ยงแต่ว่าไม่เล่นท่าอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกแปลกๆไหมเพื่อนๆแบบ เราสายเลี้ยงแต่เรา เล่นท่าได้ไม่มากอ่ะ เพราะมัน4ดาวอ่ะ คือถ้ามัน5ดาวแล้วเราสายเลี้ยงแล้วมันจะตอบโจทย์การเล่นท่าของเราใช่ป่ะ มันก็ทำให้รู้สึกขัดๆนะครับสำหรับ ibra ปีนี้นะครับ โอเค สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับ ตัวใหญ่มงบอลห่วยนะครับ ช่างมัน ตัวใหญ่ พริ้ว ไม่แข็งมาก จบสกอร์ระดับดีนะ ไม่ได้โหด ยิงไกลพอใช้แล้วกัน ความเร็วพอใช้นะครับ แต่มันให้ความรู้สึกเร็วเพราะว่า ibra ปีอื่นมันช้านะ เพราะตัวมันใหญ่แล้วก็หนักนะ หาช่องดีครับ หาช่องดีอยู่ในระดับพอใช้แบบ ถ้าไปเทียบกับนักเตะที่มัน หาช่องดีๆจริงๆ มันเทียบไม่ได้เลยนะ คือมันหาช่องดีเพราะอะไร เพราะมันพยายามหาช่องนะ แต่มันก็ไม่ได้หาช่องได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับ คือมันพยายามหาช่องนะ เรียกได้ว่า หาช่องได้ดี ต่างจาก ibra ปีอื่นที่มันไม่ใช่สายหาช่องนะครับ ปีนี้มันเป็นสายหาช่องนะครับ ลูกมั่วทำได้พอใช้นะครับ ถ้าเทียบกับ ibra ปีอื่นนะครับ เลี้ยงบอลทำได้ดีครับ แต่ก็ ด้อยกว่า 09 แน่นอนครับ ผม confirm เพราะว่าด้วยความแข็งแล้ว 09 ดีกว่า แข็งแล้วคล่องกับ ไม่แข็งมากแล้วคล่องเนี่ย แข็งแล้วคล่องมันจะดีกว่านะครับ จะพูดถึงการพักบอล คือตัวมันสูงน้อยกว่า ibra 11 ถึง 3 เซน แล้วก็หนักน้อยกว่า 9 กิโลนะ การพักบอลมันก็ทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับ สำหรับใครที่เล่น ibra 11 จะรู้ว่าเวลาโยนไปอ่ะ ibra 11 มันจะพยายามเขย่งพักบอลครับ แต่สำหรับ ibra 10 UCL มันจะทำบ้างไม่ทำบ้างนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะสูง ไม่สู้พวกกองหลังโหดๆหรือไงผมก็ไม่ทราบนะครับ บางทีมันก็เขย่งพักบอล คือเพื่อนๆเข้าใจคำว่าเขย่งพักบอลใช่ไหมครับ พักได้ไม่ได้ไม่สำคัญนะครับ แต่ว่าความพยายามที่มันจะพักบอลน่ะ บางทีมันก็ยืนเฉยๆไปเลยนะ มันไม่เขย่งพักบอลอะไรเงี้ย มันอาจจะกลายเป็นสายหาช่องก็ได้ มันอาจจะไม่ได้ ใส่ความเป็นตัวพักบอลเข้ามานะครับ แต่สำหรับบางทีมันก็ ทำได้ดีนะ ถ้ามันนึกจะพักบอลขึ้นมา เราก็คาดเดามันไม่ถูกเหมือนกันนะครับ บางทีมันก็พักบอล บางทีมันก็ปล่อยบอลไปเลยนะครับ ก็ต้องเดาใจอยู่พอสมควรเวลาเราเปิดเข้าไป ในกรอบเขตโทษเงี้ย เราก็ต้องวัดใจปล่อยให้มันพักบอลนะ บางทีมันก็พักได้ เราก็ยิงได้ง่ายๆนะครับ ก็มีให้ดูในไฮไลท์นะครับผม โอเค จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Ibrahimovic การรีวิว นักเตะตัวแรกของผมนะครับ นักเตะน่าใช้ราคาถูกนะครับสำหรับ ราคาที่มันถูกแล้วก็ มันตอบโจทย์นะครับ มันอยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับ ด้วยราคาขนาดนี้กับความสามารถแล้วก็การเอาไปใช้จริงที่แบบน่าใช้มากครับสำหรับ ibra 10 UCL นะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับ ถ้า สำหรับคนมีงบก็สามารถไปมองตัวอื่นได้นะอันนี้สำหรับคนงบน้อยจริงๆนะ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็ต้อง จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับครั้งหน้าจะรีวิวตัวอะไรก็ เล็งๆไว้นะครับ คือจริงๆอยากจะรีวิวพวกกองหลังนะ แต่คิดไม่ออกว่าจะรีวิวยังไงนะครับ จะตัดไฮไลท์แบบการแย่งบอลเหรอ มันก็ไม่สนุกใช่ไหม คือบางทีก็อาจ จะเล่นเล่นแรงไปเงี้ยครับ แล้วก็ เป็นคลิปเล่นแรงแล้วก็แนะนำนักเตะไปเรื่อยๆแล้วกันนะ จะไม่มารีวิวแบบจริงจังแบบพวกสายกองหน้านะ เพราะว่ามันรีวิวได้ง่ายกว่า ก็ชัดเจนกว่านะครับผม โอเคครับ เห็นเงินผม 5M นี่ไม่ต้องคิดว่าผมจะเอาไปเสริมทีมนะครับ <laughs> ผมต้องเอามาอัพนะครับ ต้องเอามาอัพคลับนะครับผม โอเค อัพให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับ ตังผมก็ละลายไปเรียบร้อยแล้วเหลือ 500,000 นะครับ ไม่ได้เสริมทีมกันสักที โอเค ตังต่อจากนี้ไปผมได้เสริมนักเตะเข้ามาเสริมทีม แล้วก็อาจจะได้รีวิวนักเตะมากขึ้นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย